สวัสดีครับ พี่น้อง สู่ผู้สู่คน อ่ะเช้านี่ก็พ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เช้านี่เมนู อ่อมหนู อ่อมหนูนาพี่น้องหนูนาหนูพุก บ่แม่นหนูจ๋าเด้หนูนา <laughs> หนูนาหนูนา อ่ะไป อ่อมใส่ผัก กะเพราแหน่ใบยี่หร่าแหน่ ต้นหอม แหน่หน่อยหนึง ตำปูตำปุยใส่กันพี่น้อง ออม ออมแซ่บๆพี่น้อง มากินน้ำกันได้พี่น้องเด้อ กำลังออมกำลังขัว ขัวใส่เตาเตาฟิง <laughs> เตาฟิงตั้งแต่ตั้งแต่มันหนาวมาที่แรกบ่เอาออกแก๊กเทื่ออยู่หน้าร้านนี่พี่น้อง ดังอยู่เรื่อยยามมื้อเช้า ดังฟิง ลูกค้ามาก็ได้ฟิง ปิ้งปลาขี้โก้เนี่ยปลาหมึกน้ำลูกค้า ซื้อแล้วปิ้งพร้อม <laughs> อู้ สุกแล้วสุกแล้วเอ้า น้ำมึงดูน้ำแห้งได้พี่น้องเอ้ย ที่บ่ได้หยอดน้ำอีกบ่ น้ำมันแห้งเนาะมึงดู เดี๋ยวเอาน้ำมาหยอด มัน หยอดน้ำหน่อยนึงพี่น้อง มันสิบ่ได้สดมันสิบ่ได้สด <laughs>
สวัสดีปีเก่ามึง สวัสดีปีเก่ามึงสวัสดีปีใหม่
ได้มาสองตัวพี่น้อง เฮ็ด เฮ็ดตัวเครื่อง <laughs> เฮ็ดตัวเครื่องบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเบิด กันเฮ็ดเบิดนี่ ห่วย เครื่องหม้อ <laughs> มันตัวใหญ่
เฮ็ดโตครึ่งครึ่งโต เว้ากลับกัน
อ่ะเรียบร้อยพี่น้อง อ่ะเรียบร้อยแล้ว ออกมาก็เป็นหน้าตาแบบนี้แหละพี่น้อง ขัว ขัวหนูอ่อมหนู อ่ะเรียบร้อย มาพี่น้องมาบัดนี้ มาแซ่บๆน้ำกันเช้านี่ อ่อมหนูขัวหนู หนูหน้า หนูหน้าหนูภูเข้านี่แหละพี่น้อง อ่ะ แล้วเรียบร้อยออกมาแล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้แล้ว เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง โอ้ยสุดยอด ขมอำลำ มาพี่น้องมา อ่ะ คลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายช่วงเช้านี่ก็ มีอ่อมหนูขัวหนู ให้พี่ให้น้องเบิ่งมากินนำกัน อ่ะบ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ